โอเคนะผมต้องขอกราบสวัสดีกับพ่อแม่ชาวชนะพบรายการ Dead in Gamer กับผมนายตอนนี้ในเกม The Respawnable หรือ Respawnable Update Ultimate Soldier นั่นเองนะผมก็ แล้วรีวิวแพ็ก ชุด Assassin RI ไปแล้วนะผมก็ในวันนี้จะมารีวิวแพ็กที่ 2 กันนะผมก็คือเป็นแพ็กชุดเกราะ นะผมคือเป็น อยู่ก็จะเป็นรอบที่แล้วเรารีวิว Battle Unit ไปนะผมรีวิวตอนนั้นไปแล้ววันนี้จะมา ไม่ดิรอบที่แล้วเรารีวิว Mobile Assassin เป็น Battle Unit นะผมจะเป็นชุดเกราะนะ เกราะเลย คือไม่ใช่ชุดเกราะเพียวๆดิ คืออุปกรณ์มันไม่สามารถติดปืนอื่นได้ครับผมถ้ากดติดมันจะเป็นอย่างนี้เลยนะผมส่วนตัวนี้ครับผมมันจะมีปืนให้ในมือเลยเห็นไหมครับอยู่ตรงมือเนี่ยจะเป็นปืนพลังงานนะครับผมนะซึ่งถ้าเกิดว่ามันสามารถเอาแยกออกมาได้เนี่ยแล้วก็ถ้าเกิด นะครับถ้าเกิดมันสามารถแยกออกมาได้เนี่ยแล้วบวกไปด้วยชุดพลังงาน 50% เนี่ย หรือว่า 45 นะผมจำไม่ได้50 นั่นแหละคือมันจะเป็นอะไรที่โคตรโคตรแห่งความชิบหายและโคตรแรงเลยนะผมจริงๆนะโอเคจะมาดู status ปืนนี้กันบ้างนะผมปืนนี้มีความแม่นยำ 5% ชุดนี้นะความแม่นยำ 5% ความแข็งแรง 21% และความคล่องแคล่ว 21% ซึ่งถือว่าสูงสุดนะผมความคล่องแคล่ว ถือว่าตอนนี้พิ้วเลยแหละครับผมนะ โอเคส่วนต่อมาผมความสามารถพิเศษของเกราะนี้นะผม ชุดเกราะมีอาวุธในตัวมันทำงานเป็นแพ็ค skill ระเบิดเสียงนะผมและเป็นคือ skill พิเศษของปืนนี้คือสามารถยิงเป็นคลื่นเสียงทำให้ตายได้ในระยะไกลนะผมนะ โอเค ให้การปกป้องจากความเสียหายทุกอย่าง 20% แล้วก็ลด cooldown ของ gadget ลง 20% คือลดความเสียหายจากปืนทุกปืน 20% และลด cooldown gadget อีก 20% คือมันไว้ลด cooldown กับปืนนะผม ส่วนลดความเสียหายทุกอย่าง 20% ก็คือสามารถลดได้ทั้งระเบิดปืนอะไรหมดลดได้หมดเลยครับผมสมมุติว่าถ้าเกิด โดนยิงปืนลูกซองพอดีอย่างเงี้ยต้องยิงว่า 2-3 นัดถึงจะตายซึ่งมันเป็นอะไรที่โกงมากสำหรับชุดนี้นะผมมันทำให้ปืนลูกซองผู้ดีไม่โกงอีกแล้วนะผมไม่โกงอีกต่อไปในเกมนี้นะผมนะโอเคนะผมก็เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปรีวิวชุดนี้กันอย่างจริงจังโอ้ยหูฟังเป็นอะไรด้วยเนี่ย โอเคก่อนอื่นเรามาพูดถึงประเด็นการแจกของก่อนให้ผมก็คือ เอาเป็นว่าคือผมแจก3รหัสใช่ไหมครับผมรหัสแรกรับไปแล้วนะผมส่วนรหัสที่2ผมแจ้งเขาไปแล้วนะผมแจ้งทางคนที่เขาได้รับนะผมแต่เขาไม่ตอบกลับเพราะฉะนั้นผมจะถือว่าสละสิทธิ์นะผม ส่วนคนที่3นะผมยังไม่ประกาศใช่ไหม ซึ่งเดี๋ยวผมจะทำคลิปประกาศแยกในคลิปหน้าผมจะมาบ่นเลยแหละว่าคือมีคนบอกว่า ผมมาแจกแต่คนที่ผมรู้จักแบบ คนที่รู้จักใกล้ชิดสนิทอะไรพวกนี้ผมไม่แจกคนอื่นหรอกคือ ผมไม่รู้จักใครเลยนะจริงๆผมไม่รู้จักใครเลยเขาทักผมมาอ้าวใครวะใครวะใครวะอะไรอย่างเงี้ยผมก็ไม่รู้จักใครสักคนนะผมแล้วผมก็เลยประกาศไปแล้วมันก็ดันไปตรงกันพอดีครับผมนะ ก็มันแค่คนเดียวคือคนแรกนะส่วนคนที่สองนะครับผมคนที่สองกับผมทักไปแล้วเขาสละสิทธิ์ซึ่งนั้นรหัสนั้นผมก็จะแจกเหมือนกันแต่ผมจะแจกในช่วงตอบคำถามนะครับผมแล้วก็ เดี๋ยวคิดดูก่อน รหัสสอง นั่นแหละครับผมเดี๋ยวผมจะ ทำในคลิปต่อไปแล้วกันเนาะส่วนคลิปต่อไปครับผมจะมาบอกประกาศรางวัลผู้โชคดีคนที่3นะครับผมซึ่งคนที่2เนี่ยเราถือว่าสละสิทธิ์ไปแล้วนะเพราะผมบอกไปแล้วผมส่งให้เขาไปแล้วผมแต่เขาไม่รับเพราะฉะนั้นถือว่าสละสิทธิ์นะผมเรายังมีรหัสนี้อยู่เราจะมาทำกิจกรรมบอกว่าทำไมคุณถึงชอบดูช่องผมนะผมนะสำหรับ 2,000 คนนะครับที่ดูช่องผมนี้ ทำไมถึงชอบดูทำไมถึงชอบช่อง DEAD IN GAMER ช่องผมมีสาระยังไงอะไรยังไงคือแบบทำไมถึงชอบดูช่องผมแล้วทำไมถึงติดตามช่องผมมาจนถึงตอนนี้นะผมนะเดี๋ยวเราจะไปทำกันในคลิปหน้าแล้วกันนะครับผมนะเดี๋ยว คลิปนี้จะมารีวิวชุดนี้ก่อนนะโอเคมาชุดนี้ก็รีวิวออนไลน์ได้ด้วยนะครับผมเพราะว่า มันไม่มีบวกไอเทมอะไรเลยนะเพราะฉะนั้นก็อย่าไปเล่นออนไลน์ นะครับโอเค เปิดมามีกรอบ ดูแล้วผมวิ่งไวโคตรๆนะผมดูวิ่งไวมาก เม็ดเดียวนะ ผมตัวไหนที่ไม่มีเกราะไม่มีการป้องกันจากอาวุธพลังงานนี่ถือว่าเน่าแน่นอนนะผมนะ ระยะ ปืนนี้มันมีข้อเสียอย่างนึงคือมัน ระยะมันเท่าไหร่ความเสียหายมันเท่าไหร่นะผมมันไม่บอกไม่มีบอกนะผมฉะนั้นก็ ก็เป็นข้อ skill พิเศษติดตัวของมันนี่นะ นะครับมันจะเป็นเสียงเพราะว่าเราใช้แก๊ส นะครับ ก็ นี่นะดูนะครับผม สุดนะครับจะยิงเป็นคลื่นเสียงไปเมื่อกี้นี้มันจะเหมือนกับปืนคลื่นสั่นสะเทือนนะผมนะ ก็แต่ว่าจะยิงเป็นคลื่นเสียงแทน ดูนะผมรีแกตเจ็ตไวมากครับโอ้โห แถมกระสุนเป็นกระสุนแบบวิถีติดตามด้วยนะผม คือเป็นอะไรที่ดีมากครับผมเพราะคลื่นเสียงจะติดตามในระยะ30 เมตร ระยะ20 เมตรนะครับผมนะแค่โอ้วิแลนว่ะ เฮ้ยยิงแรง เฮ้ยยิงวิแลนแรงผม เดี๋ยวเรามาดู โอ้โหยิงไม่ได้แรงมากครับผมถือว่า ใช้ได้นะผมนะ ก็ถือว่าโอเคผ่านนะสำหรับคลิปนี้ โอเคเดี๋ยวจะไปเล่นในโหมดออนไลน์กันให้ดูนะผมส่วนรางวัลผมก็ยังถึงแค่ นี้อยู่เลยนะ <laughs> เพราะว่า ผมไม่ได้เล่นเลยนะผมนะผม นะ แล้วก็ส่วนวิธีเล่นก็ตามเดิมนะครับผมเป็นชุดเกราะ Ultimate Soldier เนาะแล้วก็ ชุด ผมรอปืนนี้เพราะปืนนี้แม่งโคตรโคตรละความเท่เลย เป็นอีเวนท์ที่ผมบอกเลยว่าทั้งปืนทั้งชุดเท่มากผมเท่กว่าทุกอีเวนท์ที่ผ่านมาเลยครับ เดี๋ยวใช่ปะ อีเวนต์อะไรนะ อีเวนท์ที่แล้ว อะไรวะ เนาะ ลืม อ๋ออีเวนท์ที่แล้วยิงธนูใช่ไหมครับ แต่อย่างที่ผมบอกครับผมว่านี่คืออีเวนท์ที่ผมได้เล่นเป็นครั้งแรกแล้วผมรู้สึกว่า ปืนเท่ที่สุดในทุกๆเกม ทั้งเกมนะครับผมปืนนี้เท่ที่สุดและก็หลุด นะ เอาที่มึงสบายใจเลยนะ แล้วก็ ชุดเท่ปืนเท่นะแค่นั้นแหละ แล้วก็เดี๋ยวเรามาบ่นกันสักหน่อยนึงนะผมนะ ผมจะมีช่วงใหม่มาผมจะเป็นช่วงบ่นประชาชนนะผมจะบ่นพวกคุณนี่แหละครับที่ดูช่องผม คือเดี๋ยวจะมีการทำตอบคำถามแล้วก็จะมีบอก ตอบคำถามก็คือแค่อยากรู้ก็คือผมเห็นเจอบ่อยมากครับ ผมถามผมจะรวมเป็นสรุปคลิปเดียว คือจะเป็นคลิปตอบคำถามซึ่งเดี๋ยวจะ ให้ทำกันอีกทีนึงนะครับ ผมเดี๋ยวจะให้บอกเดี๋ยวจะบอกว่าให้ไป หาว่าที่คลิปไหนนะผมเดี๋ยวเราจะลงคลิปกันอีกทีนึง ส่วนคลิปหน้าจะ แล้วก็เดี๋ยวจะทำคลิป บอกเหตุผลนะครับผม ในคลิปหน้าด้วยนะครับ แล้วก็หลังจากคลิปนั้นเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวถ้าเกิดยังไม่มี อะไรตัวเกมนะผมก็จะทำคลิปตอบคำถาม หลังจากนั้นเสร็จปุ๊บก็เดี๋ยวผมจะไปเปิดโปรเจกต์ Gangstar New Orleans Louisiana Louisiana Gangstar New Orleans Louisiana นั่นแหละผมเป็นเกมที่ผมโคตรชอบสุดๆเลยคือตั้งแต่ผมเห็นเว็บแรกอ่ะเกมอะไรนะแล้วผมลองไปดูทีเลย แม่งโคตรมันนะผมและผมโคตรเสียใจแบบสุดซึ้งมากๆผมเติมไป 1,500 รอบแรก 1,500 เติมเปิดโฮไป15โหลวิญญาณแล้วผมเป็นโหลวิญญาณเปิดไป15โหล ซึ่ง เจ๊ง ไม่ได้ปืน ไม่ได้คน ได้ปืนมากระบอกหนึ่งได้คน แล้วก็ เอาเป็นว่าเดี๋ยว อธิบายกันทีหลังกันนะผมโอเค มาเดี๋ยวเราไปหา ไก่ เฮ้ยตัวยูตัวยูตัวยู โอ้โห ปืนอะไร อ๋อมีเกาะ เฮ้ยนาย เดี๋ยวรอให้เกาะหายกัน ตัวยูอยู่นู่นตัวยูนู่นตัวยูนู่น ไหนวะตัวยู ตัวยูตายแล้วเหรอ ฆ่าแม่ง เกือบ ไหนว่าหาย ไม่ตายระยะไกลอยู่นะครับผม เดี๋ยว ยิงไม่ผิดตรงไหนวะไม่โดนยิงเฮ้ยตัวยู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 นี่อยู่นี่อยู่นี่ มาทำอีเวนต์ด้วย เลย บอกก่อนใครจะใช้แก๊สเจ็ตวิ่งไม่ไวนะ โอ้เก็บเลยเหรอ แล้วว่าเขาฆ่าโอ้โหได้ตัวยูสีแดงอย่างที่ผมบอกถ้าเกิด มันสามารถฆ่าได้เยอะแล้วเราไม่ฆ่าเขาเนี่ยเราจะได้ตัวยูสีแดง5เลยครับ เยอะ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 มาก เยอะ ต้องผมต้องมีประโยชน์รอเพราะว่าตัวยูมันขึ้นอยู่ วิ่งไว แล้วก็เก็บตัวยูไปด้วย อยู่นี่อยู่นี่ อุ้ย โอ้โหไม่เกี่ยว เมื่อกี้แม่งแบบยิงเฉี่ยวครับผมมันเลย โอ้ข้อเสียอย่างหนึ่งของอีเวนต์นี้คือมันยิงผิดลูกบอลเฮ้ย ปา ตายหมดจริงๆ อุ้ยไม่เกี่ยวแตก เยอะ เฮ้ยโหแม่ง สามัคคีลุมกระหน่ำ มือยิงดู เห็น มันเห็นมันไม่เห็น โอ้ย จา โอ้โหแม่งคือคนที่สร้างแม่งหายเนี่ย โอ้ โอ้ยได้ โอ้ยหลัง อะไร เจ็บ มันว่ะ มันแล้วมึงยืนมึง โอ้นี่เดียวมันจะตายแล้วผมก็ นะครับผมก็สำหรับคลิปนี้ก็มารีวิวปืนมารีวิวชุดนะครับผมโมบายอะไรวะ โมบายอะไรวะจำชื่อไม่ได้ โอเคนะครับผมก็สำหรับวันนี้เดี๋ยวเราต้องขอพักเบรกไปเพียงเท่านี้ก่อน เพราะอะไรที่ผมไม่อยากทำคลิปนานเพราะว่ามันใช้เวลาในการอัปโหลดนานนะผมแต่ผมก็อยากทำคลิปนานๆที่มีสาระนะแล้วก็เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปหน้านะผมสำหรับการบ่นแบบเต็มที่นะครับผมในช่วงบ่นประชาชน part ที่1นะครับผม ก็โอเคสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะผมเจอกันใหม่คลิปหน้า See you goodbye ควายควายตายกันเลยครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบายไปละ